ตอนนี้เราอยู่ที่ลับแลนด์ในฟินแลนด์นะคะ มานั่งให้น้องหมาลากนะ สงสารน้องหมามาก แต่น้องหมาดูแบบว่าจะสนุกมากกว่า แล้วเราก็จะมีไกด์นำนะคะอยู่ข้างหน้า ว้าว สวยจังเลยอะ ถ่ายในโทรศัพท์เมื่อกี้มันไม่สวยแบบนี้นะ อันนี้ถ่ายในกล้องมันดูสวยมาก แต่เมื่อกี้เมมเหมือนเมมว่าเมมเต็ม วิลเลียม วิลเลียมหน้าแดงจมูกแดงหมดเลย ตัวเปียกขับนะ หนาวมาก คือแบบมือชาเท้าชาหมดตอนเนี้ย แต่ก็ยังมีมานะถ่ายวิดีโอให้ดูอยู่ เมียม วิลเลียมชอบหมานะ ก็เลยพานางมานั่งแอะนี้ที่ลากแบบอันเนี้ยหมาลากแบบนี้ รู้สึกว่าเท้าชามาก ใส่รองเท้าสองชั้นแล้วเนี่ย ที่ไกด์เขาบอกอย่างนั้นเขาบอกว่าให้เรา เบรกหน่อยนะเพราะมันเป็นทางเนินลง ถ้าเราไม่เบรกเลยน้องหมาจะกระชากเราแรงมาก โอ้ย โอ้ยเช้าฉา ตอนนี้เขาบอกว่าประมาณ2 ชั่วโมงนะลากประมาณ2 ชั่วโมง โอเบียสเอาตา <laughs> น้องหมาเหนื่อย
Joo.
ตัวเปียสหนัก กินอาหารเช้ามา2 จาน ต้องช่วยน้องดันน้อง อืม นี้ประมาณเกือบ10 โมงแล้วมั้งออยว่าแต่ยังแบบว่าดูแบบมืดๆมัวๆอยู่เลย อืม โอ้โหโอ้โห เออ ปกติถ้ามันมีแบบว่า คนอื่นที่เขามาด้วยเขาก็จะแบบว่าให้ไล่ตามๆกันน่ะแต่ทีนี้วันนี้ รอบนี้มีเที่ยวนี้มีแค่ครอบครัวออยก็เลยแบบว่าง่ายหน่อยไม่มีแบบว่ากลุ่มคนอื่นมาแบบว่า อยู่ใกล้กัน
Kyllä varmasti.
นี่ มาก หมดแล้วนะ อยู่ประมาณ20 นาทีไหมครึ่งชั่วโมงได้นะ ตอนแรกคิดว่านานกว่านี้2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่ตายเลยนะเพราะแบบว่าเท้าเย็นมากเลยนะเย็นจนชา
Kato mikä tossa lentää.
ตุ๊ดยังมีนกอีกอ่ะหนาวขนาด
Haukka.
อันนี้คือเป็นบ้านพักอันนี้นะแคมป์ที่ไว้เลี้ยงหมาน้องหมา อืมต่อไปเราก็จะไปดื่มน้ำ ไปกินกาแฟแล้วก็มีน้ำผลไม้มีอะไรอย่างนี้ให้ นี่ นึกเอาตะ
Ja.
อันนี้ก็เป็นแบบว่ากรงนะ กรงของน้องๆ เต็มไปหมดเลยน้องหมา เยอะมาก คือแบบเป็นฟาร์มเลยอะ
They like to cuddle after a run. It's like a
อ๋อ
Okei.
reward for them.
จับ ได้
You know, it's like
Hyvä.
us humans
No niin hieno.
วิลเลียมชอบ หมา
acknowledging their hard work.
Niin hieno.
Yeah.
ฮัลโหลก็วิลเลียมโกสเก
<laughs>
โอ้โห กลัวละฮัลโหลก็วิลเลียมโกสเก
Niin hieno. Hienosti. Oh.
Hyvä.
Hyvä.
Yeah, they like it behind the ear.
Hyvä.
Yeah.
<laughs> That's always itchy.
Hyvä.
<laughs>
Hyvä. Hienosti.
ตัวเปียกเป็นคนรักหมา
Hyvä. Hyvä.
นางเคยมีหมา
Okei. Muillekin vähän rapsutuksia.
เดี๋ยว
Okei.
And another boy in the middle. This is Lupu.
Ja.
ลูปูโอ้
Lupu.
Yeah, we have three brothers, Hupu, Tupu, Lupu.
โอ้
Hupu, tupu ja lupu.
<laughs>
Hauska nimi. วิลเลียมก็โตวิลเลียมชอบหมานะแต่
Wow. Maa.
พอเห็นแล้วงง
Kato, sillä on kulmakarvat.
ๆนี่ คิ้วขาว
<laughs> Kutittaa korvaa.
ตัวเปียกมันเล่นหมาเป็น
Oh.
<laughs> He likes it. <laughs>
Yeah.
He's very cuddly. He loves to cuddle. He would be a nice pet dog, actually.
<laughs> Okay.
Yeah.
<laughs> He's very friendly with people.
Okay, we can adopt him.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Yeah, he is very sweet. And he likes to cuddle more than he likes to run.
น้องน่า รัก
Yeah.
Yeah.
Okay.
อันนี้ next one.
And here in the front we have two girls,
Okay.
Okay.
Bailey and
Bailey.
Peggy.
โอ้ โห
Peggy and Bailey.
Yeah, Peggy is the sister of Jack and Victor.
อ๋อ
So they are brothers and sisters.
โอเค
Yeah.
Hyvä tyttö.
Yeah, when we have mixed teams, like today, boys and girls,
Yeah.
then always girls in the front.
เออ
Because if you put,
Okay, because they follow.
yeah, exactly, the boys will follow. If you put girls in the back, boys in the front, they just turn around
อ๋อ
and you don't go on the trail.
โอเ
<laughs> They just turn
Okay.
ค
around, they want to play with the girls and make puppies and, <laughs> you know.
โอเค that's why.
So yeah, that's why if you put the girls in the front.
Yeah.
But the girls are more sensible. They will never turn around. They don't care about the boys.
Yeah.
They will just keep going.
Yeah.
So you put girls in the front
Good job.
and you're sure your team will come and they will keep going.
Oh, yeah.
And it's good motivation for the boys. <laughs>
หนาวมาก
Okay, hyvä. Thank you.
Hyvä. Thank you.
และแล้วภารกิจเราก็เสร็จสิ้น Oliko kiva? เอา ปกติเขาบอกว่าถ้าไม่มีโควิดนะ มีคนมาแบบว่า มาทำกิจกรรมเนี่ย ร้อยเป็นร้อยคนต่อวันอะ แต่พอมีโควิดวันนี้อ่ะวันนี้ที่เราถามกันนะคือมีแค่ครอบครัวออยครอบครัวเดียวของทั้งวันที่แบบว่า มาทำกิจกรรมที่นี่ไง คิดดูสิว่าคนเขาจะอยู่กันยังไงไม่มีงานไม่มีอะไร ต้องซื้อข้าวให้น้องหมากินอีก น้องหมาตัวนี้ทำไมดูเศร้าเหงาหงอยอยู่คนเดียวลูก อากาศเย็น ขาวไปหมดอะขนาดต้นไม้ยังขาวมองไม่เห็นสีเขียวเลย ไปขึ้นรถกลับโรงแรมกัน กลับโรงแรมกันดีกว่า